มาครับสวัสดีครับชาตินงหน่อยเพื่อนแก้วเจรจาครับสวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านครับสำหรับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนที่ผ่านมาต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่สามารถที่จะผ่านในทางด้านของอินเตอร์มิลานได้ครับต้องบอกว่าโอ้โหผิดหวังกันจริงๆสำหรับเหล่าบรรดาแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวานผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ครับวันนี้ครับออกสตาร์ทครับกันที่สองคู่ครับคู่แรกเราจะไปอยู่ในทางด้านของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งสองคู่เลยคู่แรกเนี่ยอตาลันตาจากอิตาลีครับและก็อาร์เซนอลจากพรีเมียร์ลีกครับเพราะฉะนั้นครับต้องบอกได้เลยว่าคู่ที่สองโมนาโกจากลีกเอิงบาร์เซโลนาจากลาลิก้าสเปนเพราะฉะนั้นเราไปกันที่คู่แรกก่อนแต่ก่อนที่จะไปคู่แรกครับต้องบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาในโกดังฟุตบอลชุดโครงการยังทำงานรวมถึงตัว วี ตัวอื่นๆยังทำงานครับและจบสวยงามครับไม่ว่าจะเป็นในทางด้านของอาแจกโมสูงนะฮะมาตามนัดสำหรับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยครับเราบรรดาพี่ๆทั้งหลายครับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่ระหว่างในทางด้านของอัตตาลันตากับอาร์เซนอลครับอัตตาลันตาเนี่ยในลีกเนี่ยนะครับแข่งไปแล้วสี่นัดครับชนะไปสองเสมอศูนย์ครับและแพ้ไปสองต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีอยู่หกแต้มรั้งอันดับเก้านะฮะและก็ในทางฝั่งของอาร์เซนอลแข่งไปสี่ชนะสามเสมอหนึ่ง สิบแต้มจากศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรั้งอันดับสองของพรีเมียร์ลีกครับและก็อัตตาลันตาต้องบอกว่าสิบนัดหลังสุดมาเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้แค่สามเกมเสมอไปหนึ่งครับแพ้ไปหกเกมครับและก็สิบเกมหลังสุดมาทุกรายการเข้าวินไปสามเกมจบเกมสูงไปแปดเกมครับสำหรับอัตตาลันตาเกมล่าสุดครับก็เพิ่งจะเปิดลังเอาชนะในทางด้านของฟีออสามประตูต่อสองก็ต้องบอกว่าสุดมันเลยนะครับส่วนอาร์เซนอลครับสิบนัดหลังสุดครับชนะไปเจ็ดเสมอสองแพ้ไปหนึ่งครับสิบนัดหลังสุดมาเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยเข้าวินไปถึงหกนะฮะและก็จบ ที่สูงไปหนึ่งเกมเท่านั้นครับเกมล่าสุดก็ชนะในทางด้านของสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเพราะฉะนั้นครับรูปเกมวันนี้ครับเราต้องบอกได้เลยว่าอาร์เซนอลตัวเจ็บยังมี สามสี่ ตัวและต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเขาเปิดเกมลุกบุกเข้าใส่ในทางด้านของอัตตาลันตาอยู่แล้วแต่อย่าลืมนะซีซั่นที่ผ่านมาสำหรับอัตตาลันตาต้องบอกว่ากระปาปากกาเซียนไปเหมือนกันนะฮะอย่างเช่นริเวอร์เรเวอร์คูเซนนะครับนั่นคือซีซั่นที่ผ่านมาแต่ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลวันนี้เนี่ยระบบ สี่ สาม สาม ของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยต้องเปิดเกมบุกใส่ในทางด้านของอัตตาลันตาอย่างแน่นอนคู่นี้ประมาทไม่ได้ครับบอลสูสี มีสิทธิ์ที่จะแตะเพดานบนเต็มเวลาแต่ถ้าให้ผมไปตัวยึดใจว่างอัตตารันต้าครับเดี๋ยวดูครับว่าจะเต็มกระบุงหรือไม่ครับไปกันที่คู่ที่สองครับสำหรับในทางด้านของโมนาโกกับในทางด้านของบาร์เซโลนาผลงานมันแตกต่างกันอยู่แล้วโดยสิ้นเชิงบาร์เซโลนาต้องบอกว่าเกมรุกตีบอลออกริมเส้นพาสบอลออกริมเส้นเก็บบอลในแดนกลางบอลสามารถเข้าสู่กรอบเขตโทษได้โมนาโกเป็นบอลตั้งรับครับและ counter attack สวนกลับแต่เอาจริงๆแล้ววันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงคู่ที่สองไม่ต้องมีอะไรมากมายครับยึดใจไปที่บาร์เซโลนาเต็มกระบุงครับเพราะฉะนั้นสองตัวศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ไปที่อาตาลันตาและไปที่เพดานบนเต็มเวลาก็คือสูงนั่นเองและไปที่บาร์เซโลนาครับส่วนตัวอื่นๆครับที่ไม่ได้พูดถึงรวมถึงชุดโครงการเข้ามาเอากันในโกดังฟุตบอลครับเราบรรดาพี่ๆเข้ามาอยู่ในโกดังฟุตบอลกับผมครับตัว S นำหน้าตัว P ตัว เค เก้าห้า ทักทายกันเข้ามาใครอยากได้เสื้อกีฬาผมจัดให้โอเค thank you เชื่อนะฮะว่าฟุตบอลแตกบวกกันยับยับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ